สวัสดีครับ อยู่กับผม MR.CHAT. TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Unturned นะครับ เพิ่มเติมคือใครครับ
เอินอันเชิญ
อยู่อยู่กับใครครับ
อยู่กับผมครับ
ผม ผมและใครล่ะครับ ช่วยบอกชื่อคุณหน่อยครับ เฮ้ยสิ่งของบิน
อะไรนะพี่ เสียงหายพี่เสียงหาย
เฮ้ยกลับ เฮ้ยสิ่งของบินสิ่งของบิน
เฮ้ยฮอฮอพี่ฮอ
เห็นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เจอฮอไหมพี่ ดูดูดูฮอครับผม
อย่ายิงเอาเลย เฮ้ยมันมันมาตรงนู้นไม่แป่ง เฮ้ยมันมันมาแตกมันมา
แข่งคนด้วยว่ะพี่
อย่ายิงเราครับอย่ายิงครับอย่ายิงครับ คนไทยครับแต่งช่วยพูดหน่อย
เต็มฮอพี่
เออมันเป็นหอมันยิงได้ป่าวะ เฮ้ยมันลงมาแป่งมันลงมา
ดรอปดรอปอะไรมาเนี่ย โอ้ เราเจอมิตรสหายแล้ว
No hablo.
อย่าฆ่าผมนะครับ ผมมาเป็นมิตรครับ
อย่าฆ่าผมครับอย่าฆ่าผมครับ
อย่าฆ่าผม
อย่าฆ่าผม เป็นมิตรครับเป็นมิตรครับเป็นมิตรไอ้เหี้ย
ผมผม ผมผมเล่นนะครับ
แต่เราเล่นปืนอย่างนี้วะ
พี่น่ากลัว ผมจะไปก็ได้ครับถ้าผมรับเพจ
พี่ปลอดภัยไหมพี่ ตีละครับผม
เฮ้ยป้าแปลงไปตรงนู้นดีกว่า
ดืด
เฮ้ยตัวผม ผม
Get back here, you little deer.
ผมจะไปรบกวนคุณครับ ตัวผมไม่มีของไงครับ
You roadkill.
เฮ้ยฝรั่งพูดเหรอ you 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 stop stop เฮ้ยแป้งเรา เจอคน
All right,
ครับ
ฝรั่งปะ
three,
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
two, wait, wait, wait. Yeah, three, two, one, go.
ไอ้ เหี้ยเจอฝรั่งโอ้ย
ถามอะไรนะ
no no no
What the fuck?